ลูกหลวงพ่อโบสถ์บนโดยทีมงานบอลเชิญยิ้มนะครับก็ขอบคุณนายกต๋องนะครับ จัดร่วม ชมร่วมเดินนะครับตลาดยามเย็นนะครับคุ้งบางกะเจ้าอ้าวลงมาแล้วดีนะว่าเชือกเหนียว อ้าวปรบมือ ขอบคุณขอบคุณ มอไซค์เข้าด้านในได้เลยครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายจอดด้านในได้เลยมอเตอร์ไซค์จักรยาน
เป็นแหล่งกระจายสินค้าทางการเกษตรในพื้นที่ ซึ่งมีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นผลไม้อาทิเช่น มะม่วงน้ำดอกไม้ มะพร้าวน้ำหอม
นะครับในการพัฒนาด้านเกษตรนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นผลผลิตหรืออาหารสำคัญของคุ้งบางกะเจ้าเรานะครับสมุทรปราการนั้นก็เป็นจังหวัดปริมณฑลที่อยู่ ติดกับกรุงเทพมหานคร จะเป็นสิ่งหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่จะ เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีสินค้ามีผลไม้มีผลิตภัณฑ์การเกษตรที่พร้อมมาสู่ตลาดกรุงเทพ ระหว่างที่ผมพูดว่าตอนนี้ก็ได้เป็นการ
สะอาดสิริโอสุขครับขอเสียงปรบมือ เชิญท่านประธานลองชิมดูก่อนนะครับลองชิมดูก่อนมีช้อนครับ
ได้ครับค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับ
หวาน
ดูได้หวานจริงป่ะ
นี่ครับ ตัวจริงสิ แล้วตอนนี้เป็นสวนเกษตรใหญ่เลยนะครับ หวานนะครับนายอำเภอบอกสุดยอด เอาส่งให้กำนันซีกหนึ่งด้วยกำนันส่งให้กำนันสักซีกหนึ่ง นี่นะครับบอลกันถูกกลับเลยนะครับ
ใครอยากชิมฝีมือท่านผู้ว่าออกมาเลยนะครับ
ใครอยากชิมเชิญครับ นักข่าวนักข่าว
กำนันก่อนน้ำส้มก่อนนะ
มาครับ เชิญครับ
สุดยอด อ้าวนั่น
ท่านกำนันดื่มกาแฟนะครับ
เอาแล้วไม่รู้ใคร
ขอแก้วก่อนนะครับ รบกวนท่านยอมให้นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ
ให้ความรู้
ถ้าเป็นเรื่องใครเข้ามาหากัน
ได้นะครับ
พ่อนี้กุ้งอะไร
โกดครับ
มันมาหอม
ท่านนายอำเภอพระประแดงท่านวรณัฐ หนูรอด ท่านผู้บัญชาการสถานีตำรวจภูธรพระประแดงท่านพันตำรวจเอก